อันนี้มันเร่งคดีครับมันเร่งคดี ทำเจ็บปวดมาก ก็แทบจะน้ำตาตกในขนาดเราเป็นถึงผู้ช่วยนายกเป็นถึงที่ปรึกษาของนายกเรายังโดนกระทำและประชาชน ตาสีตาสาเขาจะอยู่ยังไง โอ้โหตั้งปี65 66ไม่ได้หลับได้นอนเลยฮะจะเอาให้ได้พอเอาไม่ได้ก็จะไปร้องคนนู้นจะไปร้องคนนี้จะไปร้องกันให้ตัวละครใหม่ๆขึ้นมาเล่นงานผมตลอดเวลาเลยเป้าหลักคือออ่างครับตอนหลังก็มีวอแหวนเข้ามาด้วย
เรื่องของพี่แรมโบ้เนี่ยเกิดขึ้นปี65ใช่ไหมฮะ
คือมันเริ่มหลักฐานมันปี62 นะครับ
ตั้งแต่ 62เลย
62เลย62เนี่ยมันเป็นหลักฐานปี62แต่เรื่องมันเกิดปี65 นะครับนะ
อ๋อ เรื่องอะไรพี่ตอนนั้นที่โดน
คือเรื่องที่โดนก็คือว่าในปี62เนี่ยนะครับมันมีพฤติกรรมของนายเอกเนี่ยเข้ามาร้องเรียน
ครับ
เอาหนังสือจากบริษัทนู้นบริษัทนี้มาร้องเรียนแล้วก็บอกว่า หน่วยงานนั้นทำ TOR ไม่ถูกต้อง
ครับ
หน่วยงานนั้นมีการประมูลไม่ถูกต้อง
มาร้องเรียนเรา
มาร้องเรียนสำนักนายกผมมีหน้าที่ในเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลร่วมกับศูนย์บริการประชาชนหรือศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของ
ในสมัยนั้น
ในสมัยนั้นผมก็รับเรื่องแล้วก็ส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
จำไปเลยนะคุณออฟมันจะมีพฤติกรรมของพวกหาวิชาชีพ
ยังไงฮะเขาเอาเรื่องมาร้องเราแล้วยังไงต่อ
เอาเรื่องมาร้องแล้วถ้าออกเลขลับประทับตาสำนักนายกสำนักเลขาธิการนายกประทับเมื่อไหร่เนี่ยจะเอาเอกสารนั้นไปขู่เขาละ นี่เห็นไหมเรื่องที่คุณทำไม่ถูกต้อง
อ๋อ
TR ไม่ถูกต้องประมูล e-bid หรืออะไรหรือจะประกวดราคาไม่ถูกต้องเนี่ย ถูกร้องถึงผู้ใหญ่ในสำนักนายกถึงนายกแล้วนะ
สำนักนายกแล้วนะ อ๋อก็จะไปขู่ต่อ
จะไปขู่ต่อแล้วก็ขู่นี่ได้สองทางนะหนึ่ง หน่วยงานนั้นอาจจะกลัว อาจจะมีการเขียน TOR ใหม่หรืออาจจะมีการ จัดซื้อจัดจ้างใหม่หรือแล้วแต่ถ้าหน่วยงานนั้นๆกลัวสองก็ได้ค่าใช้จ่ายจากบริษัท
ครับ
ที่ถูกใช้ให้ไปดำเนินการ
อ๋อ
เขาหากินอย่างนี้เขาเรียกว่า มันเป็นนายหน้าเป็นมิจฉาชีพชนิดหนึ่งของประเทศไทยที่เกิดขึ้นแล้วคือวิ่งตามหน่วยงานวิ่งตามกระทรวงทบวงกรมวิ่งไปขู่เขาเสร็จปั๊บมาพอได้หลักฐานอะไรมาก็ไปจะขู่ไปร้องเขา
ขู่จะไปร้องพอไม่อยากโดนร้องก็ต้องจ่ายเงินมา
ถูกต้องจ่ายเงินมาอะไรลักษณะ
แล้วพี่โบโดนอะไรส่วนตัว
อย่างนั้นพี่ดูออกแล้วพฤติกรรมของคนคนนี้เป็นลักษณะนี้พอเขามายื่นเรื่องนะฮะ
ครับ
เราก็เลย เลยส่งเรื่องให้ไปตามขั้นตอนให้สำนักปลัดสำนักนายกเขาก็ว่าไปตามกระบวนการ
อืม
process ของเขา
ก็น่าจะจบ
ก็น่าจะจบ
เออ
นะฮะเขาจะไปร้องกทมตอนนั้นเขาจะร้องกทมกับร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เรื่องของเขาก็น่าจะจบนะฮะ
ครับ แต่
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในปี 62 เนี่ยพี่เล่าให้ฟังย้อนหลังนิดหนึ่ง
ฮะ อา
ปี 62 เนี่ยมีการทอดกฐินสามัคคีที่วัดแห่งหนึ่งแถวบางกอกน้อย
ครับ อืม
เราก็เชิญผู้มีจิตศรัทธาใครมีจิตใจบุญใจกุศลอยากจะร่วมทำบุญก็ทำกัน
ครับ
มากน้อยมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่กำลังความ
อืม
ศรัทธาของแต่ละคน
ครับ
ผลปรากฏว่ามันก็มีคนทำบุญมาหลายฝ่ายหลายฝ่าย
อืม ฮะ
ทุกคนพอทำเสร็จแล้วก็ได้รับใบอนุโมทนาบัตรจากทางวัดนะฮะใครประสงค์จะได้รับอยากได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดหย่อนภาษีก็พาไป
ครับ ครับ
นะครับ ผลปรากฏว่า เรื่องก็จบไป
อืม
กฐินก็จบไป
อา
และเงินที่ได้2,600,000 กว่าบาทเนี่ย
อา
ก็ไป มอบทางวัดก็ไปมอบให้กับ มูลนิธินะครับ
อา
มหามกุฏจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็ในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ
ก็ไม่น่าจะมีอะไรก็น่าจะจบไป
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็มาเจอปี 65 3 ปีต่อมา
3 ปีต่อมา ปรากฏว่า
ปรากฏว่าพี่แรมโบ้เนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการแก้หวยแพง
ครับ
แก้หวยแพง
อา
แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยพี่ก็เป็นประธานอนุตรวจสอบไปกับบิ๊กโจ๊กไปตรวจสอบที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรก็ตามที่เป็นข่าว
อืม ครับ
แล้วเผอิญว่ามันมีคลิปเสียงที่พี่คุยกับจุลีพรขึ้นมา
ที่ตอนนั้นโด่งดังมาก
โด่งดังมาก
อา
ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่ามันมีปัญหาพี่ก็แสดงสปิริต
ลาออก
อ้าวลาออกจากผู้ช่วยนายกเลยแต่ตอนนั้นก่อนจะลาออกเนี่ย
อา
มันมี เขาเรียกว่าอะไร
อะไรครับ
ผีสิงมันแทรกเข้ามาเลย
อาๆ
มันมีสิ่งที่แทรกเข้ามาก็คือนายเอกโทรมาหาลูกน้องนะฮะ
เอกก็คือเอกลักษณ์เนี่ยนะ
เอกลักษณ์วารีชนเนี่ยโทรมาหาลูกน้องเนี่ยจะร้องแรมโบ้เรื่องว่าแรมโบ้เนี่ยไปเรียกไปตบทรัพย์บริษัท
อา อ๋อ
ไปตบทรัพย์เราก็พยายามขอดูเอกสารมันคืออะไร
อาๆๆ
กลายเป็นเอกสลิปของคนที่เขาบริจาคทำบุญ
อืม
ที่วัดเมื่อปี 62ก็จะเอาตรงนั้นมาแบล็กเมย์พี่
อา อ๋อ
ถ้าอยากให้จบไม่ให้ไปร้อง ท่านวีระไม่อยากให้ไปร้องท่านเสรีไม่อยากร้องท่านนู้นท่านนี้
อาๆ ครับ
เอาเงินมา
อา
เรียกมัน1 กิโล
1 กิโลคือ1 ล้าน
1 ล้าน
อา
1 ล้านผลปรากฏว่าเราก็ไม่ให้
เออ
พี่ก็ได้เอาเรื่องเหล่านี้ไปปรึกษาผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
และก็ท่านก็สั่งมาที่ ผู้กำกับ
อืม
สน.ดุสิต
ครับ
มาปรึกษาว่าอยากจะทำการล่อจับ
อา
นี่มันแก๊งตบทรัพย์ชัดๆกันโชคทรัพย์ชัดๆอยากจะล่อจับ
อาๆ อา อา
ช่วยหน่อย
ครับ
แต่ด้วยขณะนั้นเนี่ยพี่มีเรื่อง
คลิปเสียงจุลีพร
คลิปเสียงจุลีพร
อา
แล้วก็ถ้าจะเอาเรื่องนี้เนี่ยเปิดขึ้นมาอีกมาดังขึ้นมาอีกเนี่ย
ครับ
ทางตำรวจเขาก็แนะนำว่ามันก็ยังไม่ได้ตรวจสอบว่า หลักฐานเท็จจริงยังไงขอให้ผมเนี่ยแจ้งความไว้
ครับ อืม
ดำเนินคดีไว้ก่อน
อืมอืม
พี่ก็เลยไม่ได้ทำวิธีในการดักล่อจับ
อ๋อไม่ได้ทำแบบที่อธิบดีกรมการข้าว
อธิบดีทัพใช่ไม่ได้ทำแบบนี้ก็เลยใช้วิธีแจ้งความดำเนินคดี
แต่แจ้งแล้วตั้งแต่ตอนนั้น
แต่แจ้งตั้งแต่6 เมษายน 65 เลย
ว่าเราโดนรีดทรัพย์ตบทรัพย์เหมือนกัน
แจ้งคดียักกันโชคทรัพย์เลยนะครับ
อ๋อกันโชคทรัพย์
ทั้งสองคนเลย
อืมอืมอืม
นะครับ พอสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็ปล่อยให้คดีมาเดินไป
อ่า
เราก็มาแก้ปัญหาคลิปเสียง ไม่หยุด
อา
ตามรังควรไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดจนกระทั่งมีวันหนึ่ง
อา ฮะ
เนี่ยเราก็มีคนกลางพี่เจ๋งก็โทรมานะโทรมาอย่างที่เดี๋ยวจะฟังคลิปกันเนี่ย
อาๆๆ
โทรมาแบบพี่จ่ายให้เธอจ่ายให้เธอไม่ได้จบจะได้ไม่ต้องให้เขาไปร้องเรียนที่นู่นที่นี่ที่นั่น
อา
เดี๋ยวพี่แรมโบ้แก้เรื่องนั้นก็ลำบากอยู่แล้วเรื่องเดียวก็แก้ลำบากอยู่เรื่องหวยลำบากแล้ว
อา อา
แล้วเรื่องนี้มาอีกพี่แรมโบ้จะเหนื่อยนะจะเหนื่อยนะ
เออ อ๋อเขาบอกเราแบบนี้
บอกอย่างนี้เลย
ให้เราจ่ายไปเถอะ
จะจ่ายไปมันจะได้จบไป
มันจะได้จบๆเดี๋ยวลองฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะฮะเป็นคลิปเสียงหลักฐานนะฮะที่
จบไปเลย ครับ ครับ
พี่แรมโบ้เนี่ยส่งให้กับทีมงานของเรานะฮะคลิปแรกเนี่ยเป็นเสียงเลขา
ครับก็ไปโทรที่เลขาก่อน
นะฮะ เลขาของพี่แรมโบ้กับนายจอจาน
ครับ ครับผม
ลองฟังบางช่วงบางตอนฮะ
ครับผม
เอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะพรุ่งนี้ส่วนที่เหลือวันนี้ให้ไปก่อนเพื่อความมั่นใจกับมันไม่งั้นเดี๋ยวมันยื่นจริงนะเพื่อความมั่นใจอ่ะ
ครับ
นี่มันเตรียมเอกสารทั้งหมดแล้วพรุ่งนี้มันตัวร้องพร้อมหมดแล้วเขารับปากแล้วเขาจะเอามาให้
อืมครับครับแต่
ทีนี้เอาอย่างนี้เอามาสักครึ่งหรือเท่าไหร่ก่อน5ก็ได้แล้วพรุ่งนี้ ก็เจอที่เหลือ
รอก่อนเพราะเมื่อกี้นายบอกไม่พอ
เดี๋ยวพี่มันเอาเรื่องจริงมันโมโหมาก
ครับครับ
เอามาสักครึ่งก่อนสัก 5 ก็คือเมื่อกี้ที่บอกว่าโดนเรียกโลหนึ่ง
ครับ ครับ ครับผม
1 ล้าน
ครับลดมาเหลือ 800,000 ครับพี่เจ๋งเขาบอกว่าเขาไปเคลียร์ให้ได้เหลือ800,000
อ๋อลดเหลือ 800,000 เอามาครึ่งก่อนคือ อ๋อลดราคาให้
ครับลดราคาให้เหลือ
แต่ขอครึ่งหนึ่งก่อน 500,000
8 ครับผม
แต่พี่แรมโบ้ก็ยังไม่ได้ให้
ไม่ให้ฮะก็ดึงเตะถ่วงเพราะเราก็ไม่ค่อยมีเงินด้วยแล้วก็เราก็ดึงถ่วงดึงถ่วงเราก็อยากจะรู้ว่ามันจะไปยังไงเพราะเราแต่ที่เรามั่นใจว่าเราจะไม่ให้เนี่ยเพราะเราเนี่ยได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษให้ตำรวจว่าไปนะครับเราได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
พอหลังจากนั้นมาสุดท้ายมันก็ไม่หยุดตามมาลังควรโทรมาลังควรแล้วก็ขู่เรื่องจะไปร้องให้ได้น่ะจะไปร้องท่านเสรีจะไปร้องท่านวีระจะไปร้
เออ เออ ร้องนั่นโน่นนี่
องนู่นนั่นนี่กรรมาธิการเยอะแยะ
เออ
จะไปร้องให้ได้ไอ้เราถามว่าเรากลัวไหม
เออ
เราไม่ได้กลัวเลยนะวันนั้นทำไมมีเรื่องของ คลิปจุลิพร
มันดันมีเรื่องอื่นอยู่แล้ว
มันมีเรื่องอื่นคาอยู่แล้วแล้วเรากลัวว่าในฐานะที่เราทำเป็นผู้ช่วยนายกเรากลัวจะกระทบผู้ใหญ่ขนาด เป็นผู้ช่วยโดนคลิปเสียงจุลิพรพี่ยังต้องลาออกเลยเพื่อไม่ให้มันระคายเคืองหรือให้กระทบท่านนายกเราต้องแสดงมาตรฐานทางการเมืองเมื่อมีอะไรที่มากระทบเรา
อ๋อ ครับ
เราอย่าให้กระทบผู้ใหญ่เราก็ตั้งใจของเราอย่างนั้นเลย
อืม เออ
พอมาคลิปนี้เอ็กยังไม่ทันได้ลาออกเลยมาแล้ว
เออ
มันเอาจังหวะผีซ้ำด้ามพลอยเลย
สุดท้ายพี่ยอมจ่าย
สุดท้ายมีคนกลางพี่ก็โทรไปถามคนกลาง
เออ
คนกลางนี่เป็นคนที่เราคิดว่าคนกลางนี่จะสามารถสั่งสองคนนี้ได้
ครับ
ก็โทรไป ก็บอกว่า เอายังไงช่วยตรวจสอบหน่อย
อืม
ช่วยตรวจสอบหน่อยเขาก็ตรวจสอบนะฮะตรวจสอบแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มาได้หลักฐานตอนหลังว่า พี่ไทยกรเนี่ยซึ่งพี่ไทยกรเนี่ย
เออ
ก็ รู้จักเอกลักษณ์
ครับ อืม
พี่ไทยกรก็ช่วยตรวจสอบเอกสารพี่ไทยกรก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทางช่องทีวีเนี่ยก็บอกว่าตรวจสอบแล้วมันร้องไม่ได้
อาๆๆ อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเอกสารที่ไม่ใช่เป็นจริงเขาก็มี
อาๆ
ความสามารถในการตรวจสอบที่รู้ว่าเอกสารนี้มันเป็นเท็จ
แต่เขาเอามาขู่เรา
แต่เขาเอามาขู่ผมพี่ไทยกรก็ไม่เล่นด้วยนะ
อา อืมๆๆ
ผลปรากฏว่า
อืม
เขาก็ไม่หยุด
อืม
ไม่หยุดก็เลยหาคนกลางช่วยเคลียร์ให้หน่อย
คนกลางนี่
คนกลางขออนุญาตยังไม่เอ่ยชื่อนะเอาไว้เก็บเป็นเพราะว่าให้ในสำนวนตำรวจเรียบร้อยแล้ว
อาๆๆโอเคๆๆ
สุดท้ายคนกลางก็บอก ให้มันเถอะ
อ้าว
นึกว่าให้ มอมันดอ
มอมอะไรครับ
มอมันดอ
อืมอืม
มันภาษาไม่สุภาพก็เลยใช้ตัวย่อแล้วกันนะครับถือว่าให้มันกินไป
อาๆ อาๆ เออให้หมามันกินอะใช่ไหมครับ
ถือว่าทำบุญ คือลักษณะอย่างนั้นแหละแต่ว่าบอกตรงๆเลยนะว่า
เออ
เราก็ขี้เกียจรำคาญนะ
อะ
ก็ไป โอ้โห
ก็คือยอมให้อะ
เหนื่อยมากเหนื่อยนะเหนื่อยนะเงิน 7-8 แสนมันก็เหนื่อยอะ
เออ
สุดท้ายมันก็ไม่รู้ทำไงก็ไป เอากดบัตรเครดิตรูดมาจนเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย
เออ
เอาจนเจ็บปวดทุกวันนี้ยังใช้หนี้บัตรเครดิตไม่หมดอะ
ตกลงหมดไปเท่าไรครับ700,000
สุดท้ายเขาก็ช่วยคนกลางเคลียร์ให้ได้เหลือ 7 เหลือ7
800,000 เหลือ 700,000
แสน